เผยโฉมน้องกระปุกและออมสิน เอ๋ ชนม์สวัสดิ์รับอุปการะไว้หลังคุณแม่เสีย จากกรณีข่าวเศร้าสองพี่น้อง น้องกระปุกในวัย สิบเอ็ด ขวบ และน้องออมสินในวัย เก้า ขวบ ต้องสูญเสียคุณแม่เพราะว่าสถานการณ์ที่ทุกคนต้องเผชิญก่อนหน้านี้ โดยทางด้านเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม ได้เป็นผู้อุปถัมภ์สองพี่น้อง แล้วก็ได้ย้ายเข้าบ้านแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเพลงชนธิดาอัศวเหม ลูกสาวของตู่นันทิดา แล้วก็เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ก็ได้ทำการโพสต์ภาพสองพี่น้องนั้นร่วมเฟรมกับครอบครัว พร้อมเผยว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีหลายๆท่านพิมพ์มาถามถึงข่าวคราวของน้องกระปุกและน้องออมสิน เมื่อวานนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องทั้งสองได้ย้ายเข้ามาที่บ้านแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้น้องทั้งสองเนี่ยจะต้องไปอยู่ในความคุ้มครองของสำนักงานพัฒนาสังคม แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อรอเวลาหาครอบครัวอุปถัมภ์ ซึ่งครอบครัวเราเป็นหนึ่งในหลายๆครอบครัวที่ยื่นเรื่องขออุปถัมภ์น้องๆไปค่ะ